เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ในช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามกับอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ทั่วโลกกำลังจับตามองค่ะโดยเฉพาะกับสมาชิกในกลุ่มยูโรโซนกับการเลือกตั้งรอบที่ 2 ของกรีซในวันนี้เนื่องจากว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ถือว่าเป็นการชี้อนาคตทางเศรษฐกิจของกรีซและอนาคตของกลุ่มประเทศยูโรโซนด้วยค่ะในขณะที่หัวหน้าพรรคการเมืองและประชาชนชาวกรีซก็ต่างทยอยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งการตั้งแต่เริ่มเปิดให้ลงมีการคะแนนเลือกตั้งเมื่อเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย การเลือกตั้งประธานาธิบดีในประเทศกรีซรอบที่ 2 เริ่มขึ้นเมื่อเวลา 11 นาฬิกาในวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยขณะที่บรรดาผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองและประชาชนทั่วไปก็ได้ทยอยออกไปใช้สิทธิ์ ในขณะที่นานาประเทศต่างก็จับตามองการเลือกตั้งในครั้งนี้ของกรีซเนื่องจากผลการเลือกตั้งนั้นจะเป็นการตัดสินอนาคตทางเศรษฐกิจของประเทศรวมถึงอนาคตของกลุ่มประเทศยูโรโซนด้วย ทางนี้ประเทศที่กำลังประสบ วิกฤตเศรษฐกิจระบุว่า กรีซนั้นเลิกใช้สกุลยูโรอาจจะกระทบต่อการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นทั่วโลกและกระแสการกดดันจากกลุ่มประเทศยูโรโซนที่ต้องการให้รัฐบาลใหม่ของกรีซดำเนินนโยบายตามแนวทางการประหยัดงบประมาณรายจ่ายเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สาธารณะที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน ซึ่งจากชาวกรีซจำนวนหนึ่งที่เห็นว่าแนวทางการปฏิบัติดังกล่าวนั้นไม่ได้ผลและสร้างความเดือดร้อนแก่พลเมืองเป็นอย่างมากพร้อมกับเสนอให้ทางรัฐบาลดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแทน อย่างไรก็ตามการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งที่ 2 ในรอบ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาภายหลังจากที่การเลือกตั้งเป็นครั้งแรกนั้นล้มเหลวในการจัดตั้งรัฐบาล ส่วนประเด็นที่ทำให้พรรคการเมืองต่างๆไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลผสมได้คือความเห็นต่างเกี่ยวกับข้อตกลงรับความช่วยเหลือทางการเงินจากสหภาพยุโรปหรือว่า EU และกองเงินการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ซึ่งแน่นอนว่าย่อมมีเงื่อนไขเป็นข้อผูกมัดเพื่อแลกกับเงินกู้ที่จะช่วยให้กรีซนั้นสามารถนำไปใช้จ่ายในการชำระหนี้สินเพื่อรอดพ้นจากภาวะผิดนัดชำระหนี้ และก็เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างพรรคการเมืองซ้ายจัดและขวาจัดคือพรรคนิวเดโมแครซีและพรรคไซริซ่า ด้านของพรรคนิวเดโมแครซีภายใต้การนำของนายอันโตนิส ซามาราสเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมของกรีซที่มีการสนับสนุนมาตรการรัดเข็มขัดตามเงื่อนไขในการรับความช่วยเหลือจากต่างประเทศ นอกจากนี้แล้วนายซามาราสยังได้กล่าวว่าการลงคะแนนเสียงให้กับพรรคไซริซ่านอกจากเป็นการขับไล่ให้กรีซต้องอยู่ในยูโรโซนแล้วยังอาจส่งผลให้ประเทศต้องเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อครั้งรุนแรง ภาคธนาคารของประเทศล้มละลายและประเทศต้องตกอยู่ในภาวะยากจนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะที่ทางพรรคไซริซ่าซึ่งเป็นพรรคฝ่ายซ้ายที่มีนายอเล็กซิสซิปราสเป็นหัวหน้าพรรคโดยเป็นพรรคที่มีความเห็นที่ต่างอย่างรุนแรงในการประกาศจุดยืนไม่ต้องการให้กรีซออกจากยูโรโซนเช่นเดียวกัน แต่ก็คงยังยืนยันในการฉีกเงื่อนไขเงินกู้ที่มีการบังคับให้กรีซต้องดำเนินการรัดเข็มขัดอย่างเข้มงวด หากว่าจะชนะการเลือกตั้ง โดยนายทริปราสได้กล่าวว่าพรรคนั้นสามารถดำเนินการให้กรีซได้รับเงินช่วยเหลือจากสหภาพยูโรหรือว่า EU และกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF อย่างต่อเนื่องโดยที่ปราศจากเงื่อนไขของมาตรการรัดเข็มขัดเห็นได้จากกรณีที่สเปนนั้นได้รับเงินช่วยเหลือกว่า 100,000 ล้านยูโรโดยที่ไม่ต้องแลกกับนโยบายรัดเข็มขัด ขณะเดียวกันทั่วโลกเตรียมความพร้อมในการรับมือหลังจากการเลือกตั้งกรีซอย่างใกล้ชิดโดยบรรดาตลาดทุนในเอเชียซึ่งเป็นภูมิภาคแรกที่จะเปิดทำการหลังการเลือกตั้งกรีซสิ้นสุดลง ประกาศให้เรียกพนักงานเข้ามาประจำการล่วงหน้าตั้งแต่เวลา 2 นาฬิกาซึ่งก็ตรงกับเวลาที่กรุงเอเธนราว 9 นาฬิกาของวันที่ 18 มิถุนายนและก่อนหน้านี้ธนาคารกลางในหลายประเทศตั้งแต่ญี่ปุ่นไปจนถึงยุโรปเตรียมใช้มาตรการลดดอกเบี้ยในทันทีหากว่าสถานการณ์วิกฤตหนี้ในยุโรปนั้นทวีความรุนแรงขึ้น โดยทางด้านของธนาคารกลางของญี่ปุ่นได้ชี้แจงว่าพร้อมเข้าไปแทรกแซงค่าเงินในทันทีหากว่าเกิดกรณีนักลงทุนแห่เข้าสู่ตลาดเงินเยนมากเกินไป เช่นเดียวกับธนาคารในกรีซได้เตรียมพร้อมในการรับมือหากว่ามีกรณีการแห่ถอนเงินยูโรอย่างหนักเนื่องจากว่าวิตกกังวลว่าค่าเงินยูโรนั้นจะอ่อนค่าลงอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามคาดว่าผลการเลือกตั้งจะทราบได้หลังจากปิดหีบเลือกตั้งได้ไม่นานหรือเวลาประมาณ 23 นาฬิกาตามเวลาในบ้านเราค่ะ คุณผู้ชมคะกับความกังวลจากทั่วโลกค่ะถึงการเลือกตั้งในครั้งนี้ของกรีซนะคะที่ระบุว่าเป็นชะตากรรมของอนาคตทางเศรษฐกิจของประเทศกรีซและกลุ่มประเทศยูโรโซนเลยทีเดียวค่ะและกับผลกระทบที่ว่านี้จะเป็นอย่างไรนะคะและจะมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนค่ะเราจะไปพูดคุยเรื่องนี้นะคะกับอาจารย์ธนวัฒน์ผลวิชัยค่ะผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะอาจารย์มองว่าผลการเลือกตั้งของประเทศกรีซนี้ค่ะจะสร้างผลกระทบได้มากอย่างที่หลายประเทศนั้นกังวลหรือไม่อย่างไรคะ
คือจริงๆ ก็ต้องบอกเบื้องต้นนะครับว่าทางกรีซเองเนี่ยห้ามมีการทำโพลก่อนหน้าการเลือกตั้งประมาณ 14 วันนะครับ 2 สัปดาห์ แต่ว่าผลโพลก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือประมาณสิ้นเดือนที่แล้วจนถึงประมาณต้นเดือนเนี่ย
ค่ะ
ผลโพลโดยส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าพรรค New Democracy นะครับกับพรรคพาซอกเนี่ยน่าจะได้สองพรรครวมกันแล้วเนี่ยคะแนนเกินกว่า
ค่ะ
150 ที่นั่งนะครับประมาณ 160 กว่าที่นั่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลโพลโดยส่วนใหญ่ยังออกมาเป็นแบบนั้นนะครับเพียงแต่ว่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยยังคงมีบ้างเพียงแต่ว่าต้องบอกครับว่าโอกาสที่ไม่น่าจะมีปัญหาเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่สูงอยู่เพียงแต่ว่าพวกธนาคารกลางนะครับหรือว่านักลงทุนต่างๆเนี่ยอาจจะยังมีความกังวลแล้วก็ป้องกันเหตุฉุกเฉินนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีการ
อืม ค่ะ
ผิดพลาดก็คือนะพรรคเซริซ่าเนี่ยได้รับที่นั่งค่อนข้างมากแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้หรือว่าพรรคเซริซ่าเองได้เสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ความกังวลว่ากรีซอาจจะต้องออกจากยูโรโซนในการถูกขับออกแม้ว่าเซริซ่าเองบอกว่ายังไงก็ตามเขามีวิธีที่ไม่ให้ถูกขับออกนะครับหรือมีวิธีที่ไม่ต้องออกจากยูโรโซนก็ตามเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ตลาดคงจะตกใจพอสมควรตอนนี้ก็ต้องแบ่งระดับความตกใจของตลาดว่าตกใจระยะสั้นๆกระเทือนเฉพาะยุโรปเล็กๆนะครับหรือว่าตกใจมากดึงเศรษฐกิจยุโรปส่วนเซหรือว่าตกใจมากดึงเศรษฐกิจยุโรปงอนแง่นแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจโลกพังจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเพราะฉะนั้นความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นกับโลกหรือเกิดขึ้นกับไทยเนี่ยมันมีหลายเงื่อนไขครับ
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์คะอาจารย์มองว่าแล้วอย่างนี้จะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรคะหรือว่ามีแนวทางที่จะให้ปัญหานี้มันเบาบางลงอะค่ะ
คือจุดแรกเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าการประชุมของ ประเทศต่างๆที่มีการประชุมในกลุ่ม G8 ที่เกิดขึ้นประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วทำให้เงินช่วยเหลือไปยังสเปนประมาณ
ค่ะ
100,000 ล้านยูโรเนี่ยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าทางผู้นำของโลกเนี่ยคุยกันมากพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผลการเลือกตั้งที่จะออกมาในไทยวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับที่เราจะรับทราบอย่างชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่คืนนี้เนี่ยนะฮะ ผมคาดว่า G8 โทษที G20 เนี่ยก็จะมีการประชุมวันที่ 19 20 เพราะฉะนั้นเนี่ยการประชุมของ
ค่ะ
G20 เองเนี่ยนะครับก็คงจะประชุมเรื่องเกี่ยวกับปัญหาในยุโรปเป็นสำคัญแล้วก็ถ้ากรีซมีปัญหาเนี่ยก็คงจะช่วยกันเต็มที่เพราะว่า ธนาคารกลางก็คงจะ ยับยั้งนะครับสถานการณ์กันเต็มที่อาจจะเตรียมอัดฉีดเม็ดเงินอะไรต่างๆเพราะสิ่งที่สำคัญก็คือเซริซ่าเองเนี่ยที่พูดชัดคือเขาไม่ต้องการออกจากยูโรโซน New Democracy ก็บอกว่าเขาก็ไม่ต้องการออกจากยูโรโซนนะครับเพราะจะสังเกตเห็นว่าปัญหาที่สำคัญคือคนกลัวว่ากรีซจะต้องออกจากยูโรโซนเพราะผลการเลือกตั้งเป็นยังไงก็ตามเนี่ยคนก็ยังรอดูจังหวะอยู่นะครับว่ากรีซต้องออกจากยูโรโซนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยผมคิดว่าการรวมกันในการที่จะเตรียมเงินอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาสู่ระบบการเงินของโลกทั้งในเอเชียยุโรปและก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยพอจะประคองสถานการณ์ได้ในระยะสั้นๆนะครับคงจะต้องตามผลการเลือกตั้งชัดๆอีกทีแต่ผมคิดว่าระยะสั้นๆภายในวันสองวันเนี่ยคงจะไม่มีเหตุการณ์ที่ถล่มตลาดโลกแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันหรือว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ยมีอาการแบบคราชหรือว่าทรุดตัวอย่างรุนแรงไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะและนอกจากนี้แล้วไทยค่ะจะได้รับผลกระทบจากปัญหานี้ด้วยหรือไม่อะคะ
ต้องบอกครับว่ามันแยกเป็นหลายประเด็นนะครับจุดที่สำคัญเนี่ยขนาดกรีซอาจจะยังไม่มีปัญหาชัดเจนคืองอนแง่นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราจะเริ่มเห็นสเปนอิตาลีเริ่มมีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยมีอาการขยายตัวแบบถดถอยคือติดลบประมาณ 0.5% ตรงจุดนี้เนี่ยเราจะเห็นครับว่าการส่งออกของไทยไปยังสหภาพยุโรปเนี่ยซึมตัวลง
ค่ะ
และก็การส่งออกของไทยไปยังประเทศอื่นๆเนี่ยก็มีสัญญาณของการชะลอลงอยู่นะครับเพราะเนื่องมาจากว่ายุโรปเนี่ยเป็นแกนสำคัญในการที่จะนำเข้าสินค้าของทั่วโลกแม้ว่าไทยจะส่งออกไปยังประเทศกรีซ หรือประเทศกลุ่มพิกส์นะครับที่มีปัญหาอยู่เนี่ยในสัดส่วนที่ไม่สูงแต่ว่าไทยก็ถูกผลกระทบทั้งทางตรงในยุโรปและทางอ้อมไปด้วยนะฮะ ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวของไทยเองเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวของยุโรปบ้างหรือประเทศต่างๆบ้างก็มีผลกระทบบ้างแต่ว่าไม่มากนักเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะสรุปประเด็นนี้ก็คือว่า
ค่ะ
ไทยเองคงมีผลกระทบจากการส่งออกและท่องเที่ยวที่ชะลอลงนะครับถ้าสถานการณ์ของกรีซคุมอยู่และไม่หนักหนาคงจะค่อยๆฟื้นในช่วงครึ่งปีหลัง แต่ว่าถ้าสถานการณ์ของกรีซเนี่ยบานปลายขึ้นก็ต้องดูว่ากรีซจะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยซึมทั้งโลกหรือว่าจะเป็นปัญหาแค่เฉพาะกลุ่มพิกส์หรือว่าจะเป็นปัญหาเฉพาะในสภาพยุโรปนะครับถ้าสมมติว่าเป็นปัญหาเฉพาะกลุ่มพิกส์การส่งออกของไทยไม่น่ามีปัญหาครับน่าขยายตัวเกิน 10% ขึ้นไปจนถึง 15% ตามเป้าและนักท่องเที่ยวคงจะตามเป้านะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในยูโรไทยอาจจะขยายตัวใกล้เคียง 10% อาจจะอยู่ที่ธนาคารประเทศไทยคาดคือ 8-10% แต่ถ้าสมมติว่ากระเทือนต่อเศรษฐกิจโลกทำให้เศรษฐกิจโลกซึมทั้งโลกเนี่ยจะมีผลกระทบต่อการส่งออกให้ต่ำกว่า 8% ได้เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าสถานการณ์ของกรีซผลการเลือกตั้งจะชักนำให้โลกไปสู่ปัญหามากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้อาจารย์ลองวิเคราะห์ว่าพรรคใดคะตอนนี้อาจจะชนะการเลือกตั้งอะค่ะ
คือพูดยากนะฮะเราก็ห่างกรีซเยอะนะครับแต่ว่าถ้าดูผลจากการทำโพลเมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
<coughs> นะครับพรรคของทางด้าน New Democracy เนี่ยมีคะแนนค่อนข้างจะนำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าคำนวณผลสถิติที่จะมีความคลาดเคลื่อนประมาณ 3% ถึง 5% เนี่ย ก็จะบอกว่าโอกาสที่ไซริซ่าเนี่ยจะกลับมานำก็มีความเป็นไปได้ต้องบอกว่าตอนนี้นักวิเคราะห์ต่างประเทศเองยังมองว่าสูสีนะครับหายใจรดต้นคอกันเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าดูโดยภาพเนี่ยพูดยากครับว่าใครจะนำแต่ว่าดูจากโพลทุกโพลเนี่ย
ค่ะ
New Democracy น่าจะนำแต่ว่านำแบบฉิวเฉียดนะครับถ้าดูจากโพลนะฮะแต่แน่นอนครับ 14 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือทั้งสองฝ่ายก็พยายามที่จะนะครับเร่งรณรงค์หาเสียงเต็มที่ถ้ามองตรรกะโดยพื้นฐานของคนที่ได้ผลกระทบหนักส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีรายได้ปานกลางถึงรายได้น้อยนะครับเขาเดือดร้อนกับเศรษฐกิจของกรีซมากจริงๆเพราะฉะนั้นนโยบายที่เซซ่าออกไปเนี่ยเป็นนโยบายที่จะโดนใจคนกลุ่มมากเพราะว่าเขาเดือดร้อนกับปัญหาของ กรีซที่ได้ต้องรัดเข็มขัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากภาพของจิตวิทยาแล้วเนี่ยโอกาสที่เซซ่าจะกลับเข้ามามีโอกาสนำได้เนี่ยก็มีโอกาสอยู่นะครับเราต้องยอมรับว่าพรุ่งนี้คงต้องลุ้นแหละฮะพูดยากจริงว่าใครจะนำฮะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะอาจารย์คะขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยนะคะผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก